ตอนนี้เราจะมาดู การต่อวงจรนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยเราเอาตัว PLC Logo 8 นะครับ มาต่อกับชุดทดสอบมาตรฐานนะครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมนะครับ โดยที่เรามีการทำงานอย่างไรบ้าง นะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าชิ้นงานเราอยู่ตำแหน่งตรงกลางนะครับ แล้วสวิตช์ SS0 กับ SS1 เนี่ยไม่มีการบิด นะพูดง่ายว่าเหมือน การเริ่มต้นที่ manual นะครับ ถ้าเรากด PB1 นะครับ สายพานเคลื่อนที่ไปทางซ้าย กด PB2 นะครับ สายพานเคลื่อนที่ไปทางขวา นะครับ แล้วถ้าเรากด PB5 ไว้ นะครับ แล้วกด PB1 หรือ PB2 เนี่ยจะไม่ทำงาน นะครับ เช่นเดียวกันถ้าเราบิดมาเป็น auto นะครับ เรากด PB1 กับ PB2 ก็จะไม่ทำงาน นะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่โหมด auto นะครับ อันนี้ อยู่โหมด auto จะมีหลอดไฟ PL1 นะครับ แสดงผลการทำงาน เราเลื่อนชิ้นงานมาด้านขวาสุดเนี่ย นะครับ จะเป็นตำแหน่งเริ่มต้นการทำงาน นะครับ เมื่อเรากด PB1 Start ชิ้นงานจะเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ชน Limit Switch LS2 จับเวลา 3 วินาที นะครับ แล้วก็เคลื่อนที่กลับมาทางขวา เป็นการทำงานแบบรอบหรือ auto นะครับ ช่วงที่ทำงานถ้าเรากด PB5 เนี่ย ก็จะตัดการทำงาน นะครับในโหมด auto เช่นกัน ถ้าเรากด Start นะครับการทำงานเป็นรอบแบบ auto แล้วเรามีการเปลี่ยนโหมดนะครับหมายความว่าตอนนี้อยู่โหมด auto เปลี่ยนเป็นโหมด manual ก็จะตัดการทำงาน ตอนนี้คือเป็นโปรแกรมที่เราเขียนไว้นะครับ เราเริ่มต้น นะเราจะมา ทำการเขียน วงจรก่อน นะว่าเราจะต่ออย่างไรนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เรามี วงจรอยู่ นะครับ เรามาดูวงจรกันก่อน นะ ที่ตัวของบอร์ด ชุดทดลองนะครับ จะมีส่วนของ terminal นะที่ต่อสายไฟเนี่ย นะ ถ้าเราสังเกต terminal ด้านบนนะครับนี่คือ terminal ด้านบนนะครับที่เราต่อสายไฟเนี่ย นะ ก็จะมีส่วนของ jumper นะที่เราจะมาทำการ jumper นะระหว่าง การต่อ Input แบบ sink กับแบบ source ซึ่งเดิมเนี่ยเราจะต่อ Input แบบ sink ไว้ก็คือต่อ jumper ระหว่าง terminal เบอร์ 36 กับ 37 แต่กรณีนี้เนี่ยที่เราจะใช้งาน PLC Logo 8 เนี่ย Input เนี่ยที่จะมานำมาต่อเข้ากับ PLC ของ Logo 8 เนี่ยจะเป็นแบบ Source Input ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน Jumper มาเป็น 37 และ 38 นะครับ เราถึงจะใช้งานได้สำหรับ Input ของ Logo 8 ซึ่งก็คือ Jumper ก็คือตัวนี้นะจะเห็นว่าตัวนี้คือ Jumper นะครับเบอร์ 37 กับ 38 นะถ้าเกิดว่าเราสังเกตนะครับนะจะเห็นได้ว่าเป็นตัวของ jumper ตัวนี้นะนี่นะครับเบอร์ 37 38 สีดำๆตัวนี้นะที่ทำการ short circuit นะระหว่างเปลี่ยนมาเป็นเบอร์ 37 กับ 38 จะเป็นแบบ source input นะคราวนี้เราเริ่มมาดูการต่อวงจรของเรา เมื่อเราสลับ jumper แล้วเนี่ย ฝั่งของ Common ของ Input ทั้งหลายเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ Limit Switch Push Button นะแล้วก็ Digital Switch เนี่ยจะต่อเข้าไฟบวกที่ Common นะของอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าไฟบวก ฉะนั้นกระแสไฟฟ้าจะเริ่มไหลนะครับจาก supply ของชุดทดสอบเนี่ยเข้าอุปกรณ์นะครับเมื่อผ่านสวิตช์หรือผ่านอุปกรณ์ Input เนี่ยนะครับก็จะไหลเข้าสู่ตัวของ terminal ของเครื่อง PLC ทางด้าน Input ยกตัวอย่าง I1 นะแล้วก็จะไปครบวงจรนะครับกับ0นะในส่วนของ Common ของเครื่อง PLC ส่วน Output นี่ในที่นี้เนี่ยจะเป็น Output แบบ Sync เท่านั้นนะซึ่งเราไม่มีการสลับ Jumper นะครับแต่ว่า PLC Logo ของเราตัวนี้เนี่ยมี Output ชนิด Relay นะซึ่งไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับ เรามาดูการต่อนะครับเริ่มต้น PLC ตัวนี้เนี่ยเป็นรับสัญญาณ Supply 24 โวลต์นะครับเราสามารถลากสัญญาณของตัว Supply ไปจ่ายให้กับตัว PLC นะครับ นะซึ่งตัว PLC ของเราเนี่ย ขั้วตรงนี้เนี่ย นะครับ จะเป็นขั้ว L บวก นะครับก็คือขั้วนี้ นะที่จะรับไฟบวก นะเราเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราลากไฟบวกมานะจากชุดทดสอบ นะครับลากไฟบวกมานะครับมาจ่ายไฟ นะครับเข้าขั้ว L บวก นะ แล้วเราก็จะลาก นะครับ ไฟ0โวลต์ นะ จาก terminal เหมือนกันนะ terminal ตัวนี้ก็ลากมานะครับอีกหนึ่งเส้น นะเพื่อมาเข้า ขั้วนี้เนี่ยเป็นขั้ว M นะซึ่งขั้วนี้ก็คือ0โวลต์ ลักษณะนี้คือเราเริ่มจ่ายไฟให้กับ PLC Logo 8 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย นะครับตัวของ Input Logo 8 เนี่ย นะก็คือขั้ว I1 นะครับจะต้องรับสัญญาณ แรงดันไฟฟ้าเข้ามาอย่างที่บอกว่าตัวมันเนี่ยเป็นลักษณะซอส ฉะนั้น ถ้าเราต่อ นะครับเรากำหนดว่าสวิตช์ limit switch ตัวนี้เนี่ยเราจะต่อ I1 นะครับเริ่มต้น นะครับ I1 คือ limit switch ตัวที่1นะครับแล้วก็มาเป็น I2 แล้วก็จะมาใช้ push button นะตัวนี้เป็น I3 นะครับแล้วก็ push button ตัวที่2เนี่ย เป็น I4 แล้วก็มี emergency ของเราหรือว่าสวิตช์ ฉุกเฉินเนี่ยนะเป็น NC เนี่ยก็คือ I5 แล้วส่วน SS1 นะครับตัวนี้จะเป็น I6 แล้วก็มี SS0 ในที่นี้เป็น I7 นะอันนี้คือการกำหนด นะเรากำหนดงั้นเราก็เริ่มต้นต่อเรารู้ว่า ตัวของ limit switch ตัวที่1เนี่ยคือ terminal ที่1นะเริ่มจาก terminal ที่1นะครับเราก็ลากสายไฟจาก terminal ที่1นะ ก็ลากไปเพื่อไปต่อที่ input เบอร์1นะครับ งั้นเราก็จะเสร็จเรื่องของ limit ตัวที่1เช่นกันเนี่ย ตัวที่2เนี่ย นะครับเราก็ลาก ไปต่อ i2 นะครับไปต่อที่ i2 นะครับ ก็2ตัวนะครับหลังจากนั้น PB1 เนี่ยต่อ terminal input เบอร์6นะครับเราก็ลากเบอร์6นะครับ ไปเข้า นะตัว i3 นะแล้วก็เบอร์7นะเบอร์7 นะเข้า I4 แล้วก็มาดูครับตัวนี้เป็น terminal เบอร์ 10สำหรับปุ่ม PB5 นะ PB5 นะก็ลาก I5 นะแล้วก็ 11นะครับเป็น Input เบอร์ 6 แล้วก็ Terminal เบอร์ 12นะก็ทำให้เราเสร็จสิ้นการต่อ Input นะต่อแบบนี้นะสำหรับตัว Logo 8นะครับ หลังจากนั้นเราจะมาเริ่มต่อส่วนของ Output นะครับ Output เราสังเกตเห็นว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยจะวิ่งผ่านตัวคอย RY1 นะครับแล้วก็ไปผ่าน Interlock นะของ RY2 แล้วก็ออกมาที่ terminal เบอร์ 20 นะครับ ฉะนั้นเราจะเริ่มจาก terminal เบอร์ 20 นะ ตอนนี้เนี่ย เราจะดึง ไฟบวก นะครับ เรารู้ว่าไฟบวกเนี่ยไปเข้าแล้วก็ออกมา ฉะนั้นกระแสไฟฟ้าจะวิ่งออกมาจาก terminal เบอร์ 20 นะครับ แล้วก็วิ่งไปเข้าในส่วนของ terminal เบอร์ 1 ของ Q1 นะครับ เนื่องจาก output ของเราเป็นรีเลย์เหมือนหน้าสัมผัส นะครับ แล้วก็จะวิ่งออกมาจาก terminal เบอร์ 2 ของ Q1 นะครับ ซึ่งรอลงกาว นะครับ ก็คือที่ 0 โวลต์เราก็ลากไปเข้า นะครับ terminal ของ ลบ นะก็คือ 0 โวลต์ นะสังเกตเห็นว่า ไฟเนี่ยจะวิ่งผ่านนะครับตัวคอยหน้าสัมผัสผ่าน หน้าสัมผัสปกติปิด interlock นะถ้าเกิดว่าไปเข้าศูนย์เมื่อไหร่ก็ครบวงจร นะแต่ที่นี้เนี่ยเราก็เอา Q1 นะครับมาอนุกรมอยู่ตรงนี้เนี่ย นะ ก็คือมาตัดต่อวงจรอยู่ตรงนี้ เช่นเดียวกันนะครับ terminal เบอร์ 21นะเมื่อกี้นี้คือเบอร์ 20 ต่อไปเบอร์ 21 เนี่ยคือ RY2 นะครับเราก็ลากจาก RY2 นะไปเข้า terminal เบอร์ 1 ของ Q2 นะครับออกมาจาก Q2 ก็ไปเข้าไฟลบเหมือนกัน นะก็มาเข้าไฟลบ นะครับ แล้วเราต่อหลอดไฟ นะครับ PL1 ก็คือ terminal เบอร์ 22 ก็ทำเหมือนกัน นะครับเริ่มจาก terminal เบอร์ 22 ลากมา เข้าเบอร์ 1 ออกเบอร์ 2 นะครับก็ไปจำที่ไฟลบ นะครับแล้วก็ terminal เบอร์ 23 นะครับก็ลากมา เข้าเบอร์ 1 ของ Q4 ออกเบอร์2นะไปจำที่ไฟลบเหมือนกัน ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการต่อวงจรทางด้าน Output สรุปว่าเราก็จะต่อวงจรแบบนี้นะครับสำหรับการต่อ Input Output นะครับ แล้วเรามาดูส่วนของโปรแกรม Logo 8 นะครับอันนี้คือส่วนของโปรแกรม Logo 8 นะครับ อธิบายเบื้องต้น ถ้าเราเปิดโปรแกรมมาเนี่ย นี่คือโปรแกรมที่เราเขียนไว้แล้ว นะจะมี 2 ส่วนคือฝั่งซ้ายนี่เราเรียกว่า Diagram Mode ฝั่งขวาตัวนี้เรียกว่า Network Project นะครับ Network Project นะครับกรณีที่เราต้องการจะดาวน์โหลด เมื่อเรากดดาวน์โหลด นะครับเราต้องดูว่า interface ตอนนี้ interface ของเราเป็น Ethernet แล้วก็การ์ดแลนของเราเนี่ยเป็น ชื่ออะไรที่เราเอาสาย แลนไปต่อ นะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเป็น X Team นะครับเรากดค้นหา นะครับ refresh นะก็จะเจออุปกรณ์ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกการ์ดแลนผิด นะครับไปเลือก Intel เรากดค้นหา นะครับก็จะไม่เจอ นะครับฉะนั้นต้องดูให้ถูกต้องนะครับว่าเราต่อสายไว้ที่การ์ดแลนชื่ออะไร บางครั้งที่สำคัญส่วนใหญ่ผิดบ่อยคือไปต่อตัว Wi-Fi นะครับเมื่อเจอเนี่ยเราคลิกเนี่ยจะเข้ามาที่ target IP address เรากด test ถ้าถูกต้องก็จะกดขึ้นหมายถูกนะเราก็จะสามารถ กดโอเคเพื่อดาวน์โหลดได้นะ CPU บอกว่าตอนนี้มันรันอยู่นะครับช่วงที่ดาวน์โหลดก็จะทำการ stop นะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็นรันเหมือนเดิม นะครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น ครับ